ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
สวัสดีปีใหม่ไทย เดือนเมษายน เราขอสาดความรู้ให้คุณ ได้ดูกันตลอดทั้งเดือนกับ 7 ซีรีส์นี้เลย กับซีรีส์กลยุทธ์การบริหารการเงินในองค์กร Corporate Financial Management and Strategy เพื่อให้ผู้เรียนเสริมสร้างความรู้ และทักษะในการบริหารการเงินขององค์กร โดยเฉพาะการตัดสินใจทางการเงิน การบริหารความเสี่ยง และการวางกลยุทธ์ทางการเงิน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการทางการเงิน และสร้างมูลค่าให้กับองค์กรในระยะยาว ซีรีส์ที่ 2 ซีรีส์การเงินสีเขียวเพื่อความยั่งยืน Green Finance for Sustainability มาพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการเงินเพื่อความยั่งยืน และเข้าใจหลักการทางการเงินที่สนับสนุนความยั่งยืน รวมถึงการสร้างมูลค่าทางการเงิน ที่มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมได้ ซีรีส์ที่ 3 ซีรีส์การรวมทักษะการตลาดสำหรับ Product Manager Comprehensive Marketing Skill for Product Managers เสริมสร้างทักษะที่สำคัญให้กับผู้เรียนที่เป็น หรือกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็น Product Manager โดยจะมุ่งเน้นไปที่การทำวิจัยตลาด การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงการตลาด และการสร้างกลยุทธ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ ให้ผู้เรียนมีเครื่องมือในการตัดสินใจ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดต่อไป ซีรีส์ที่ 4 ซีรีส์ทำคอนเทนต์ยังไง ให้ได้เงิน How to make money as a content creator เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจวิธีการสร้างคอนเทนต์ที่มีประสิทธิภาพ ผ่านการใช้ข้อมูลในการโน้มน้าวใจ สามารถเล่าเรื่องได้อย่างมีเสน่ห์ ผ่านเทคนิคทางการตลาด และสร้างรายได้จากการทำคอนเทนต์ ซีรีส์ที่ 5 ซีรีส์การประยุกต์ใช้ Generative AI ในการพัฒนาองค์กร Applying Generative AI for Organization Development เพื่อให้ผู้เรียนสามารถใช้ Generative AI ในการพัฒนาทักษะการทำงาน การบริหารธุรกิจ และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความคิดสร้างสรรค์ในองค์กร ซีรีส์ที่ 6 ซีรีส์การประยุกต์ใช้ Generative AI สำหรับนักขาย Applying Generative AI for Sale เพื่อให้ผู้เรียนสามารถใช้ปัญญาประดิษฐ์ในงานขายให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการพัฒนาแผนการติดตามลูกค้าที่มีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ และเพิ่มอัตราการปิดการขายให้มากยิ่งขึ้น ซีรีส์ที่ 7 ซีรีส์คู่มือการกินให้สวยและสุขภาพดี จากนักกำหนดอาหาร A Dietitian Guide to Beauty and Health เรียนรู้คำแนะนำด้านโภชนาการที่สามารถปฏิบัติได้จริง และกลยุทธ์ในการรักษาความสวยงาม ส่งเสริมสุขภาพโดยรวม ผ่านการรับประทานอาหารที่สมดุล และดีต่อสุขภาพ โดยได้รับคำแนะนำจากนักกำหนดอาหารมืออาชีพ เรายังมีอีกหลากหลายหลักสูตรจาก partner ผู้เชี่ยวชาญ ที่มาพร้อมกับ Learning Material ต่างๆ อีกมากมาย มาพัฒนาตัวเองได้ง่าย ที่นี่ที่เดียว Coniverse